ขอขอเส้นหนึ่งมันน้อยนะคะ
ได้ครับ
ลูกค้าสั่งหมูกรอบหนึ่งเส้นมันน้อยพวกผมเลยเลือกชิ้นนี้ให้ แต่คุณลูกค้ากลับสั่งหมูแดงแถมสั่งแบบติดมันซะงั้นน่ะ
แล้วก็หมูแดงฮ่องกงขีดหนึ่งหมูแดงขอแบบมีแซมมัน ขอหมูแดงแบบมีมันหน่อยได้ไหมคะ
ครับขอมีมันแทรกหน่อยใช่ไหมได้ครับเดี๋ยวเลือกให้ครับ
นะคะ
สรุปคุณลูกค้าเอาหมูกรอบมันน้อยเส้นหนึ่งแต่เอาหมูแดงมันเยอะแทนทุกคนคิดว่าไงครับสั่งหมูกรอบมันน้อยแต่ว่าสั่งหมูแดงมันเยอะถ้าเป็นทุกคนจะสั่งยังไงครับลองคอมเมนต์มาได้เลยแล้วก็ไปเอาจบออเดอร์นี้ไปและตอนนี้ก็เกือบจะสิบโมงแล้วนะครับและตอนนี้ก็เหลือหมูกรอบอยู่แค่สองชิ้นรวมน้ำหนักสองชิ้นนี้แล้วก็ได้ สองจุดเจ็ด กิโลและลูกค้าคนต่อมาก็บอกพวกผมว่า
เลือกให้หน่อย
ได้เดี๋ยวเลือกให้ฮะ
เอาเนื้อเนื้อ
อันนี้เนี่ยชิ้นอย่างนี้เนี่ยอย่างเงี้ยที่หนังกรอบๆอ่ะ
อันนี้เหรอครับ
และหลังจากที่หยิบชิ้นนี้ขึ้นมานะครับคุณลูกค้าผู้หญิงก็พูดว่า
เออ
มันเยอะอะ
ผมว่าเปิดชิ้นใหม่เลยดีกว่าครับ
เออ เอาเนื้อเนื้อ
ไม่อันนี้อันนี้ดีกว่าเชื่อเด็ก
อะอะไร
จังหวะนี้นะครับผมรู้เลยว่าผมต้องรีบจบเรื่องเลยไม่งั้นมีเรื่องแง่ๆผมเลยบอกคุณลูกค้าว่างั้นผสมมันมากกับมันน้อยก็ได้
ผสมกันไปก็ได้ครับ
เออ
อันนี้เขาชอบกินมัน
ไม่ชอบกินมันชอบกินหนังหนังกรอบๆอ่ะ
เรากินเนื้อ
ผมกับเพื่อนก็เลยหยิบชิ้นใหม่ขึ้นมาเลยนะครับและผ่าให้คุณลูกค้าดู
ลูกค้าด่วน
เออ
อ่ะชิ้นนี้ก็ได้
น่ะเอาสองชิ้นไปเลยปะจะชอบหนาอันนี้กรอบๆเอาไปเลยสองชิ้น
อ่า ชิ้นเนี้ย
ครับสองชิ้นเลยครับ
แล้วก็เรียบร้อยนะครับคุณลูกค้าโอเคเกือบจะได้เห็นคนทะเลาะกันแล้วอ่ะล้อเล่นหยอกๆนะครับแต่ถ้าสนใจแล้วก็ขายที่ตลาดนัดสัมมกรรามคำแหงหนึ่งร้อยสิบนะครับถ้ามาไม่ได้แล้วก็สามารถ add ไอ ดี ไลน์นี้ได้เลยนะครับเพื่อสั่งหมูกรอบพร้อมทานแบบนี้แล้วก็หมูแดงพร้อมทานแบบนี้และยังมีแบบแพ็คซีลสุญญากาศอีกด้วยถ้าสนใจแล้วก็ add ไอ ดี ไลน์นี้ได้เลยส่วนรายละเอียดก็ตามนี้เลยครับ